สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ คุณหนึ่งอยู่ที่หาดแม่รำพึงนะครับ ก็จะพาทุกคนมาชมหาดตรงนี้นะ หาดที่สวยงาม คือหาดแม่รำพึงจังหวัดระยองนะครับ นี่คือ หาดที่สวยงามมากๆนะครับ ตลอดชายฝั่งก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เออ โอ้ตอนนี้คลื่นแรงนะ ตอนนี้ นะครับ นี่บรรยากาศรอบๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวพาเดินชม หาดแล้วกันนะครับ โอ้ ผมว่าสวยดีอะ น้ำน่าเล่นมากเลยนะครับ อ่า หลายๆคนที่ชอบเลือกหาดแม่รำพึงตรงนี้ระยองคือว่า มัน มันขับไปว่าเหมือนเหมือนแนวครอบครัวจริงๆอะนะครับ โอ้โห เนี่ยเด็กก็เล่นน้ำ หาดยาวถึงตรงนู้นเลยนะครับ อ่า บางคนก็เล่น บอลเล่ชายหาดบ้าง เล่นน้ำบ้างนะครับ หาดตรงนี้ไม่มีเครื่องเล่นอะไรมากมายนะ ที่ผมเห็นดูเนี่ย มองดูแล้วไม่เห็นเลยเลย แต่เป็นหาดที่เหมาะสำหรับครอบครัวจริงๆนะครับ อ๋อ โหเริ่มแรงเนี่ยคลื่นอ่ะ ชายหาดแม่รำพึง โอ้โหคลื่นแรงมาก ถ้า ใครอยากเล่นเครื่องเล่นก็ต้องเป็น ชลบุรีเนาะเป็นบางแสนอะไรต่างๆ พัทยา นะฮะสำหรับนี้เป็นสำหรับแนวครอบครัวเล่นน้ำกับ พ่อแม่ลูก นะหรือ ปู่ย่าตายายมาได้หมดเลยนะครับ นะไม่เยอะมากเกินไป ผู้ปกครองก็นั่งอยู่ชายหาด รอ ลูกหลาน เล่นน้ำกันนะฮะ สาวๆก็มีนะทุกคนเออ บางคนมากับแฟนบางคนมากับ อ่าเพื่อนๆนะฮะ ชายหาดแม่รำพึง นี่บางคนก็ เอาลูกบอลมาเล่นเตะฟุตบอลชายหาดกัน อืม นี่ฮะ อยากเล่นน้ำ กับครอบครัว คนไม่เยอะเกินไปต้องที่นี่ฮะระยอง นะครับแต่ถ้าอยากให้สวยไม่สดนี่เกาะเสม็ดครับระยองเหมือนกัน มีเล่นวอลเลย์ชายหาดด้วย นี่ เล่นทราย <laughs> เออ เล่นทรายกัน โอ้โห โอ้น้ำ คลื่นแรงเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย อืม เนี่ยเล่นบอลชายหาดครับ โอ้นั่งข้างสระ ข้างทะเลชายหาดเอ้ย เออดีอะเนี่ยเอ้ย เล่น เออ นี่สนุกครับเออมีตั้งนี่เลยไดโนเสาร์ครับ เออ เล่นง่ายๆครับ ปั๊บนี่ <laughs> ก็จะประมาณนี้หาดแม่รำพึงนะครับ ก็ ชอบโซนไหนก็เลือกได้เลยนะเล่นน้ำได้เลย นะมีทุกมุมมีทุกหาด ทรายต่างๆ สาวๆก็เล่น เล่นน้ำ นะกับเพื่อนๆ เริ่มเห็นสาวๆแล้วทุกคน ชายหาด นี่ อ่าโซนนู้นเป็นโซนเด็กนะตอนนี้เริ่มเห็นสาวๆแล้วนะฮะทุกคน ไม่มียังไม่มีใครใส่ชุดบิกินี่ชายหาดอะไร เลยนะฮะ ก็อยากเห็นเหมือนกันนะ <laughs> นะฮะ แต่มาเดินชายหาดเลาะชายหาดดู อืม อยากถ่ายมุมสวยๆก็ได้นะครับ อืม สาวๆก็ถ่ายรูปครับ แล้วยิ่งมาโซนนี้ยิ่งมีสาวๆด้วยทุกคน เออ ครอบครัวจริงๆครับสาวคนพ่อแม่ลูก อืม สาวเริ่มพอละ ตรงนี้ อืม โอ้โหผมผมดูบรรยากาศริมชายหาดแม่รำพึงตรงนี้นะ โดยภาพรวมนะผมเห็นเป็นแนวครอบครัว ดูน่ารักมากๆครับพ่อแม่ลูก ปู่ย่าตายาย นะครับ ที่เห็นนะส่วนมากนะครับ เด็กก็เล่นน้ำ เต็ม ชายหาดเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ ที่ดีนะดีมากๆเลย เพราะว่ามันมี หาด มันไม่เยอะมากเกินไปอ่ะเออ นะครับ ก็คือเล่นน้ำของจริงอ่ะ อืม หาดแม่รำพึง ประมาณนี้นะครับใครที่มีครอบครัว อยากเล่นน้ำแบบ อ่าสนุกสนานก็ มาหาดนี้ได้เลย หาดแม่รำพึงนะครับ ถ่ายรูปบรรยากาศ วิวชิวๆ อืม หลายคนผู้ปกครองบางคนไม่เล่นกันนั่งรอ ที่ชายหาดกัน นะครับ ก็คงเป็นประมาณนี้แหละที่ผมถ่ายให้ทุกคนได้ดู เพราะห่างจากชลบุรีแค่หนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ ไม่ไกล อย่าไปเที่ยวทุกชายหาดได้นะครับ จังหวัดระยองก็มีหาดเยอะนะ มีโอกาสอีกครั้งจะไปเที่ยวเกาะเสม็ดนะฮะ ก่อนไปเสร็จทุกลายที่ขอได้พูดกัน นะ นี่ผมถ่ายย้อนแสงจะสวยหรือเปล่าเนี่ยอยากให้ดู ภาพมุมกลับมุมย้อนมุมต่างๆให้ดูนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ถ่ายบรรยากาศหาดประมาณนี้แล้วกัน ใครที่มีโอกาสก็ แวะมาถ่ายได้ <coughs> ถ่ายรูปถ่ายเล่นน้ำ บรรยากาศครอบครัวปิกนิก ได้ภาพสวยแน่นอน และไม่ติดคน เยอะมากเกินไปนะครับ นะจะเล่นชายหาดเหมือนกับ ครอบครัวนี้ก็ได้นะครับ นะสนุกดีนะ เสาก็จับจับกันนะฮะ <laughs> นี่โอ้ยสนุกดี <laughs> โอ้โห นี่ฮะ นี่ฮะ สนุกดีครับ ดูบรรยากาศแล้วสนุกมาก ก็ถ่ายให้ทุกคนได้ชมประมาณนี้แล้วกันเนาะ ฝากกดติดตามในช่องทุกช่องทางผมแล้วกันนะฮะ ทาง YouTube เพจ TikTok นะครับ มีโอกาสจะไปไหนก็จะถ่ายบรรยากาศให้ ทุกคนได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ